สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วนะคะท่านผู้ชม สำหรับข่าวแรกวันนี้เราจะมาดูความเคลื่อนไหวของนาราเครปกระเทยนะคะ กับในหัวข้อข่าวที่บอกว่านาราเครปกระเทยเศร้า วืดปล่อยตัวหลังศาลให้ประกันถูกสภ.บ้านโปร่งอายัดตัวต่อ ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากศาลอาญามีคำสั่งให้ประกันตัวชั่วคราว นายอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือนาราเครปกระเทยอายุ ยี่สิบสาม ปีเน็ตไอดอลชื่อดังผู้ต้องหาร่วมกันในคดีฉ้อโกงประชาชน กรณีฉ้อโกงกล่องสุ่มทองมีผู้เสียหาย ห้า คน มูลค่า แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หลังจากที่ศาลได้ให้ประกันตัวพบว่ามีกลุ่มญาติและเพื่อนของนาราจำนวน หนึ่งร้อย คนมารอที่หน้าเรือนจำ แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวังเนื่องจากตำรวจสธ.ประชาชื่นเดินทางมารับตัวนาราที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพื่ออายัดตัวส่งมอบให้กับเจ้าพนักงานสอบสวนสภ.บ้านโปร่ง จังหวัดราชบุรีดำเนินคดีในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ส่งฟ้องศาลในวันต่อไป เศร้าเลยค่ะให้ประกันตัวแล้วแต่ก็ถูกสภ.บ้านโปร่งราชบุรีดำเนินคดีต่อนะคะก็ต้องเสียใจกับเหล่าบรรดาเพื่อนฝูงและญาติๆนะคะที่ไปรอรับแล้วแต่ก็ไม่พบตัวเพราะว่าถูกสภ.บ้านโป่งราชบุรีนำตัวไปดำเนินคดีต่อนั่นเองค่ะและสิ่งใดที่เป็นการผิดกฎหมายเราควรจะหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่านะคะอย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายค่ะ